เปิดเผยแล้ว ข่าวด่วนสะเทือนวงการโลกเมื่อสหภาพยุโรปและอังกฤษได้ออกมา ปฏิเสธ การรับรองเรือดำน้ำรุ่นใหม่จากจีน รวมถึงเครื่องยนต์ CHD620 ที่ร่วมพัฒนาโดยบริษัทจีนและมีสายสัมพันธ์กับบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นข่าวใหญ่ และมีผลกระทบต่อทั้งด้านความมั่นคง เทคโนโลยีและการทหารระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุม ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา จีนได้ลงทุนวิจัยและพัฒนาเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ ซึ่งเป็นเรือแบบไม่ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ และใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้าแบบ CHD620 รุ่นใหม่ล่าสุด โดยมีการส่งมอบเรือรุ่นนี้ให้กับพันธมิตรในแถบเอเชียหลายประเทศ รวมถึงมีข่าวลือว่าไทยก็มีความสนใจในเทคโนโลยีดังกล่าวเช่นกัน แต่เมื่อมีการเสนอขอรับรองมาตรฐานเรือดำน้ำจีน และเครื่องยนต์ CHD620 เพื่อใช้งานในพื้นที่ทางทะเลของยุโรป ปรากฏว่าสหภาพยุโรปและอังกฤษกลับมีมติ ไม่รับรอง ทั้งด้านมาตรฐานความปลอดภัยความน่าเชื่อถือในระบบและความเป็นกลางทางเทคโนโลยี โดยอ้างถึงประวัติของบริษัทผู้ผลิต และความเชื่อมโยงด้านการเมืองกับรัฐบาลจีน ทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคจากอังกฤษระบุว่า เครื่องยนต์ CHD620 ยังไม่มีการทดสอบในสถานการณ์จริงเพียงพอ โดยเฉพาะในน้ำลึกระดับยุโรปและไม่มีข้อมูลสนับสนุนด้านมาตรฐานความทนทานจากองค์กรอิสระ ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินอาจเกิดความเสียหายใหญ่หลวง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากลุ่มประเทศ NATO ได้ออกมาพิจารณาเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด โดยอาจมีมาตรการสกัดกั้นการใช้งานหรือการซื้อขายเรือดำน้ำและอุปกรณ์จากจีนในน่านน้ำสากล ซึ่งอาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างกลุ่มประเทศตะวันตกกับจีน ฝ่ายจีนออกมาโต้กลับอย่างรุนแรง โดยระบุว่าการปฏิเสธของยุโรปและอังกฤษเป็นการเมืองแฝง และเป็นการพยายามสกัดกั้นเทคโนโลยีจากจีนที่กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งเน้นว่าเครื่องยนต์ CHD620 ได้ผ่านการทดสอบในหลายประเทศในเอเชีย และไม่มีปัญหาใดๆ ขณะที่ประเทศไทยซึ่งมีความสนใจในเครื่องยนต์รุ่นนี้กำลังเผชิญกับคำถามครั้งใหญ่ว่าจะยังคงเดินหน้าซื้อหรือพัฒนาเรือดำน้ำร่วมกับจีนต่อไปหรือไม่ หลังจากมีแรงกดดันทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ สำหรับผู้ชมที่สงสัยว่า CHD620 มีข้อดีอย่างไรเครื่องยนต์รุ่นนี้มีจุดเด่นคือการประหยัดพลังงาน เสียงเบาระบบควบคุมทันสมัยและออกแบบมาสำหรับการใช้งานในระยะไกล โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนใต้น้ำลึก แต่ข้อเสียคือยังไม่มีข้อมูลการใช้งานในภาวะสงครามจริง และยังไม่ได้รับรองโดยองค์กรมาตรฐานทางทหารระดับสากล แม้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่หากไม่มีการรับรองจากสากลการใช้งานในเชิงยุทธศาสตร์อาจไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และอาจสร้างความเสี่ยงด้านความมั่นคง เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวของเรือดำน้ำหรือเครื่องยนต์ แต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอำนาจในภูมิภาค และความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีจีนที่จะเติบโตต่อไปในเวทีโลก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำบรรยายวิดีโอ คำค้นหา แท็ก คำหลัก keyword สำหรับ SEO ใน YouTube คลิปนี้โปรดแจ้งด้วยครับผมสามารถจัดชุดให้ครบได้ในข้อความถัดไป